โอเคสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็จะมารีวิวเซเบอร์5ดาวนะ อันจริงๆนะ ถ้าใครไม่โง่แบบผมเนี่ยอาจจะทำวันเดียวเสร็จเลยแต่ว่าผมโง่ไงผมคิดว่ามันไม่สามารถอีโวได้นะฮะตัวกากดาบีเทพมรณะนะฮะผมก็เลยต้องมาลงจนกว่าจะได้ซึ่งผมก็เพิ่งมาลองดูนะคะว่ามันอีโวได้ไหมผมก็เห็นว่ามันอีโวเป็นตัวที่ผมจำเป็นต้องใช้ได้ก็เลยอีโวแล้วก็ ถอดเซเบอร์เวล50แล้วก็เอามาอีโวทันทีเลยนะ นี่ ประมาณนี้โอเค ตัวนี้เป็นตัวที่ดีนะ คือบางทีแบบใครขาดตัว ที่แบบ โหดๆ แบบเอาง่ายๆก็คือไม่โหดมากเอาง่ายๆก็คือ เอาตัวไม่โหดมาก แล้ว อยากได้ตัวแบบไม่โหดมากแล้วก็ตัวอัพเงินดีๆหน่อยก็ แบบนี้ อันนี้ โอเค skill ยังไม่เปลี่ยนเลยนะโอเคขั้น4ขั้น4ขั้น4 skill เปลี่ยนนะฮะ อันนี้คือผมลงคนเดียวนั่นน่ะ ยิงไม่ใช่คนเดียวหรอกทุกคนก็เห็นใช่ไหม อ่ะผมทำ damage ประมาณ185,000นะโดยเซเบอร์ตัวเดียว pure ๆเลยนะเดี๋ยววิ่งรอบรอบ map ไปดู ไม่มีตัวอื่นเลย ไม่มีใครลงตัวแล้วมั้ง แบบ อัพไปฮะ skill ของเขาจะเป็น ลมหรือเปล่าผมเคยเห็นมีคนใช้อยู่ ท่าแบบลมอ่ะ ยิงสิครับรออะไร เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อนี่ไงนี่ไงดาบลมดาบลมมือ โอ้โหฝั่งนี้เขาก็อัพบูมา คนนี้เขาน่าจะรอลงผู้กาอยู่ ลงผู้กากันเยอะเลย ตอนนี้ตัวที่ผม บอกเลยว่าตอนนี้คือมาดาระผมเห็นเต็มเซิร์ฟอะจังหวะนี้ นี่คือส่วนใหญ่ เอาง่ายก็คือแทบทุกคนมี นี่ ขั้น6คือผมชอบตรงที่มันได้ทั้งเงินแล้วก็ ความเร็ว ผมเริ่มทำตั้งแต่เมื่อวานนะเพราะว่าเมื่อวานผมเซเบอร์4ตัวพอดีตอนนี้ก็เลย ดูมันไปอัพไปเร็วจะ เได้ละมา ได้รับเงินอู้ แม็ก7ขั้นหรือเปล่าวะ ใช่ไหมใช่ไหม โอเค7 7 7 7 7ขั้น7ขั้นนะ ดาบ Damage 200,000 150บวกออฟระเบิด damage 200,000เฮ้ย ดีนะ ดีนะ โหดนะ โหดนะ แล้วก็ ตัว แบบลงมา ลงอันเนี้ยกลัวบ้านแตก ใช่ผมก็คือหนึ่งในนั้นที่กลัวบ้านแตก ตอนนี้ตัวเราโหดอยู่ แต่ว่าถ้าเขาไม่เอาตัวโอ้ ตีแอร์บัว ถ้าเขาไม่ได้เอาตัวตีแอร์มาก็ เพราะว่าตัวตีแอร์ผมมันก็ไม่ใช่ว่าจะโหดนะ มันไม่ใช่ว่าจะโหด นี่ เอาจริงถ้าเราวาง คือถ้าเราวางให้แบบ ระยะระเบิดมันเป็นตรงที่มันโดนมอนอะ จะกินเงี้ย เห็น ไป เลย โอ้ย คือจริงๆผมก็ไม่อยากจริงๆผมก็อยากจะบอกนะว่าให้วางตัวตีแอร์เลย เพราะว่าเอาจริงๆผมก็เอาจริงๆผมก็ไม่อยาก วางตัวเอตัวตีแอร์ โอเค โอเคผม แป๊บนึง ผมได้กินเสียงหิวมากตอนนี้ ปล่อยมันตีไป อัพไปขั้น แล้วก็ ชึกเข้าให้ ฮิฮิ จ้า จ้า อุ้ย ผมลืมไป คือปกติตัวที่ผมไม่ใช้เป็นประจำ ก็คือ แชงคูส แล้วก็เนี่ยผมจำชื่อไม่ได้ ลูฟี่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้ วิสวิสวินี่คือมัน แล้วก็ มีแค่นี้แหละ ที่ผมใช้ประจำตั้งตอนที่เริ่มภารกิจทำเซเบอร์5ดาวนี้ นี่แหละ คือวิวัฒน์ บอกเลยว่า อีโวตัว อุ้ยชิปละชิ อ้าวเฮ้ยตีแอร์ไหมน่ะ อันนี้ตีแอร์ไหมน่ะ ไม่รู้นะ อ้าวคราวนี้ต้องลองเงิน โอเค พี่ฮะเดี๋ยวเงินนี้เพื่อนตอนนี้จังหวะนี้ คือ คนที่แบบ มาลงกัน เขาก็ได้ ผมก็จะวางเซเบอร์ up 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 อย่างนี้ เซเบอร์ประมาณ4ตัวนะ เซเบอร์4ตัวไม่ไหวก็เปียก4เซเบอร์นี่ up สวยนะ แต่ว่าถ้าเจอ ตัวเลือดเป็นล้านก็ไม่ไหว ตัวเลือดเป็นล้านเซเบอร์ต้องใช้เซเบอร์5คนละ ตัวละ2ผมลืมเอาเซเบอร์4ดาวมา คือแบบ ตัวเซเบอร์4ดาวที่ไปอยู่ในอีโวแบบ แน่นอนอะ เซเบอร์มันก็จะมาอยู่ที่ตัว5ดาว ผมเอาตัวเวลเยอะสุดไป5ตัวแรก ใช่ผม ไม่รู้เลยอย่างนั้น โอเค 5ตัวแต่อันนี้ตัวที่6นะ เดี๋ยวทำไมตัวที่6มันไม่เรียงวะ ช่างมันนะ มันคือวิถีความช่างมันนะ ไอ้ คือแบบ เรียกได้ว่ามัน เรียกได้ว่าแบบมันไม่ได้ออกมาจากฐานเลยนะเอาจริงๆเอาจริงคือแทบมันแทบไม่ได้ออกจาก โอเคผมว่า ดูได้ละ แกงโคเป็นตัวที่ ตีแอร์และดีนะตีแอร์และดีนะ คือที่ขั้น3ก็ตีแล้วอะเออะ ขั้น3ตีแล้วสบายมาก สบายมากในการที่เราเอาแชงคูมาเป็นตัวเอเป็นตัวกันเอโอ้โห นี่มันจะสร้างนี่แบบจะสร้างคีระเลยไงเนี่ยโอ้โหตัวอย่าง สงสัยจะทำคีระฮะ เพราะว่าตัว EXP มันหายากตรงที่เราต้องมาลงอินอย่างนี้นะ แต่ไม่เป็นไรมาแต่ไม่เป็นไรสำหรับ ในการทำตัวโหดๆได้นะ ต่อไปมาแล้วนี่ 4 5 6โอเค6ตัว6ตัวแล้วก็ ตัว7ฮะ ตัว7ถ้ามัน แบบยิงพร้อมกันคง ตูมตูมตูม เดี๋ยวรอเวฟ20ผมบอกเลยเวฟ20หรือ21ผมลงหมดทุกตัว เอ้า เพิ่งรู้ว่าจะลงหมดแล้ว อะไรวะเนี่ย ผมบอกเลยผมจะลงแค่เซเบอร์กับแชงคูดอะ คูดสาย TA โดยเฉพาะ เราแชงคูดมา TA เป็นแจ็คคูดอยู่แล้ว โอเค ทุกตัว คือเราต้อง ใช่ คือขอบอกเลยชังคูดเป็นตัวที่ มันทำ damage ในการตีแอร์ได้เยอะที่สุดแล้ว เพราะว่าแบบแต่ละตัวกระจอกยิบย่อยมากอะ กีนอตเงี้ย ผมว่าผมก็เกิดแบบ มันก็เริ่มมันก็กะแต่ กีนอตมันกากมากเลยอะถ้าไม่ใช่5 ดาวอะ เออมันกากนะเอาจริง ก็อยากวางลูฟี่อะ กากเกินนะครับ อันนี้แล้วก็นี่5 ดาวมหาปลัยนะมหาปลัย ก็คือแบบ อันนี้ และคือไอ้ที่ผมเอาวิทมาเนี่ย เพราะอะไรมันไม่ใช่เพราะอะไรหรอก เอามากันเผื่อ แบบ เผื่อ เซเวอร์เอาไม่ไหวเอาก็เซเบอร์เอาไม่ไหวให้เพื่อนเราช่วยจัดการก็ได้นะ แต่แล้วไงผมอยากทำให้มันเหมือนผมลงคนเดียวอะ อย่าลงตัวอะไรวะอย่าลง คือเขาแบบนิ่งมาหลายเวฟมากอะ คือแบบนิ่งนิ่งหมกมุ่นกับการวางตัวเงินไง มันหมกมุ่นอะ คือถ้าวางเซเวอร์ได้ไม่จำกัดผมวางไปนานแล้วผมบอกเลย วางตัวนี้ไปด้วย คือตัวนี้มันไม่เปลี่ยนท่าโจมตีความจริงมันก็เปลี่ยนแหละ แต่ว่ามันจะไม่ขึ้นบอกไงจะไม่ขึ้นบอกนะว่ามันเปลี่ยนท่าโจมตี ผมบอกเลยสบาย บอกเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย ตู้